โอเค เด็กๆดูมาถึงตรงนี้แล้วครับต่อไปเราใช้วิธีของมอต้นนะครับที่ว่าแทนตัวแปรเราจะให้ ตัวแปรว่าไก่คือจำนวนไก่ว่าเป็น กอไก่ เลยกระต่ายเป็นต่อเต่า ทั้งสองคนรวมกันได้36จำนวนไก่กับจำนวนเต่า รวมกันเท่ากับ36แล้วขาล่ะครับ ขาไก่ ไก่หนึ่งตัวนี่จำนวนตัวนะไม่รู้กี่ตัวนะแล้วกอตัว ตับกระต่ายต่อตัว ไก่มีกี่ขาไก่หนึ่งตัวมี2ขาไก่กอตัวก็ต้องมี2กอขา เต่า กระต่าย กระต่ายต่อตัวก็ต้องมี4ต่อขาเพราะต่างทั้งหมด96ขา เราเรียกว่าสมการ2ตัวแปร เราจะแก้สมการนี้ได้หลักการแก้สมการ2ตัวแปรก็คือคุณต้องทำให้ด้านหน้าตรงเนี้ย มีเลข2เหมือนกัน เดี๋ยวครูจะเอาสมการ1หรือว่า4เนี่ยเหมือนกันมันถึงจะหักกันได้ เอาสมการ1คูณด้วย2ก็เป็น กอไก่ก็เป็น2กอไก่ใช่ไหมครับ คูณด้วย2 2ต่อเต่า36ก็คูณด้วย2 2คูณ36ได้เท่าไหร่นะ72เราสมการ1แปลงเป็น เราเรียกนี้ว่าสมการ3แปลง1มาเป็น3แปลงล่างคือมันยังเหมือนเดิมนะครับ1กับ3นี่เหมือนกัน แต่เราแปลงล่าง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วเราสมการเนี่ยกกับกเหมือนกันแล้วเราจะฆ่ามันทิ้งเราเอาสมการ3ลบสมการ2ไปเลย3ลบ2ก็คือ เอาล่างลบบนใช่ไหม2กลบ2กเหลือ0โอ้บนลบล่าง กูผิด4ตอลบ2ตอเหลือ2ตอ96ลบ72เหลือ24อันนั้นตอเดียว ยังไงเอาตายละ ต่อเดียว ต่อเดียวต่อเดียว ช้าๆนิดนึงนะครับครู ก็หารได้2อะไรที่หารครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันก็ต้อง เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือ12ต่อก็เต่ากระต่ายครับก็เลยมี12ตัว แล้วนี่คำตอบแล้วนะครับเราได้ต่อมานะเราจะหากอไก่ด้วยกอไก่เท่าไหร่เราเอา12แทนลงในนี้ กบวก12ได้36นั้นกอไก่ก็เลยเป็น เดี๋ยวกูจะแทนดีกว่ากูไม่เอาอย่างนี้ จะหาว่าแทนใน1แทนใน1 กอไก่บวก12กับ36ดังนั้นยังไง ดังนั้น กอเดียวก็เลยเป็น คูณลบ12เดี๋ยวครูจะทำแบบที่เขาทำยอดฮิตกันตอนนี้ คูณลบ12ทั้งสองข้าง ได้ใช่ไหม2 2นี่ตัดนี่36ลบ12เหลือ24กอเดียวก็เหลือ24ตอบจบ